สวัสดีครับผม วันนี้ โรงงานซื่อตรงแพ็คกิ้งนะครับ ก็ได้มาพบกับท่าน FC นะครับ ที่เป็นแฟนคลับของโรงงานนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นี่ที่ผมมาพูดเนี่ยก็คืออยากจะแนะนำ ผลิตภัณฑ์ กล่องประเภทที่เขาเรียกว่าเราเรียกว่าจั่วปังนะครับ จั่วปังที่เป็นรูปแบบที่ว่ารูปแบบหลากหลายที่เป็นกล่องหรูๆนะฮะกล่องหรูๆผมเน้นว่ากล่องหรูๆนะครับ บางท่านนะครับอาจจะเรียกว่าเลือกไม่ถูกนะครับ ว่ากล่องประเภทพวกนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่ารูปแบบเขาเนี่ยมันมี มากชนิดมากนะครับบางอย่างก็ต้องออกแบบใหม่ เบสิกของอันนี้ก็คือมันก็มี4อย่างด้วยกันคือรุ่นนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะแนะนำอันเนี้ยอย่างนี้เขาเรียกว่ารุ่นลิ้นชักนะฮะที่มันมีดึงออกมานะครับ อย่างนี้ก็เรียกฝาครอบ นะครับ รุ่นนี้ก็คือเรียกว่าฝาครอบเหมือนกันแต่เรียกว่าเราเรียกรุ่นขั้นกลาง เพราะว่ามีฝาแล้วมีตรงกลางอยู่แล้วมีก้นแล้วครอบปิดเข้าไป นะครับอย่างที่เรียกว่าขั้นกลาง อีกรุ่นหนึ่งก็คือ รุ่น มีแม่เหล็กนะครับ มาแม่เหล็กนี่ก็จะเราฝังแม่เหล็กไปอยู่ในนี้นะครับเปิดปิดก็ง่าย4แบบนี้นะครับเป็นเรียกว่ารุ่นเบสิก ทีนี้ในรุ่นเบสิกเนี่ยใน4อย่างนี้นี่บางทีท่านอาจจะเห็นว่ามองแล้วมันก็เป็นรูปแบบที่ธรรมดาธรรมดานะครับ เฉยๆไม่ค่อยจะเคยใช้แล้วนะครับอยากจะเปลี่ยนแบบบ้างแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนยังไงไม่รู้ว่าจะใช้แบบไหนผมก็เลยมารวบรวมเอาสิ่งที่ยากๆสิ่งที่เรียกว่าเป็นรูปแบบที่แปลกๆนะฮะ และสวยงามด้วยรูปแบบพวกนี้นะฮะเราก็ ทำมาแล้วทำมาก่อนแล้วไม่มีโมอยู่แล้ว เป็นพันแบบ ตรงนี้แหละครับที่ผมวันนี้จะมาพูดให้ท่าน FC ได้ฟังว่า รูปแบบต่างๆท่านไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลาไปนั่งคิดแบบโน้นแบบนี้แล้วไปจ้างเขาด้วย มาโรงงานซื่อตรงนี้แหละครับ มีแบบให้พร้อมเลยครับที่พร้อมจะโชว์ให้ท่านดูเพราะพวกนี้เราทำขึ้นมาแล้วยกอย่างเช่นอันนี้นะฮะอันนี้รุ่นเป็นรุ่นลิ้นชัก รุ่นลิ้นชักที่เราทำเป็นกระเป๋าได้ นะฮะ เห็นไหมฮะกระเป๋าไม่มีอันนี้กระเป๋าใหญ่เล็กนะครับ ถ้าใช้เวลาคิดเองก็ใช้เวลาคิดนานนะฮะไม่ใช่คิดแป๊บเดียวเสร็จนะเป็นเดือนก็มีนะฮะนี่เราทำให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ รุ่นนี้อันนี้นี่รุ่นเป็นรุ่นนี่ใส่ขนมอันนี้เป็นรุ่นขนมสามชั้นท่านผู้ประกอบการบางคนนะครับบางท่านนะใช้ ขายสินค้าอะไรอื่นที่จะไว้สินค้า1 2 3นะครับแล้วก็ใช้แบบนี้ นะครับอันนี้ผมตัวอย่างให้ดู ไม่ต้องไปเสียเวลาคิดนะฮะมาโรงงานนี้ที่เดียวจบครับผม นี่ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างครับวันนี้ผมก็ถือโอกาสมาแนะนำให้ท่านฟังนะครับว่า สิ่งต่างๆเราเนี่ยเรามีแบบพร้อมอยู่แล้วแต่เพียงแต่ อาจจะต้องปรับ แต่งนิดหน่อยว่าให้เป็นขนาดที่ของท่าน FC ต้องการนะครับ มาที่นี่ได้เลยครับผมขอบคุณมากครับวันนี้ครับ สวัสดีครับ